Ya, ada dah. Buat turun ada.
โควิดเนี่ยนะมันนั่นแหละคือคนไม่กล้าออกมา
ขายของไม่ได้ลูก คนก็ไม่กล้าออกมาไง ก็กลัวโควิดกัน
ไม่ได้ทำงานแหละลูก
Buat tebuat. แต่งตั้งด้วย ไม่อะไรเดียวเกี่ยว Lagi lah. Nah, gini, nah, gini. Tengok pelan.
ขบวน
Ngak dari pai. 10. Ya turun.
นั่นแหละ
ใครชนะได้เก็บ
อ๋อ